ในยุคทองของวงการนักเลงปืนเมืองเพชรที่แต่ละซุ้มแต่ละสำนักล้วนจะมีมือดีประจำการกันอย่างไม่น้อยหน้ากัน ชื่อของนักเลงปืนระดับพระกาฬแห่งเมืองเพชรหลายคนต้องตกเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยครั้งและแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นย่อมหนีไม่พ้นนักเลงปืนหนุ่มจากซุ้มผู้ใหญ่สมจิตรพวงมณี ต้อยท่ายางหรือสะอิ่งพ่วงรอดนักเลงปืนหนุ่มจากตำบลมาบปลาเขาอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีผู้เข้าสู่วงการด้วยการถูกบีบคั้นกระทั่งจนตรอกจากการที่พ่อแม่และน้องชายล้วนถูกยิงเสียชีวิตจากผู้ทรงอิทธิพล ต้อยเดินเข้าสู่สำนักใหญ่โดยความมุ่งหมายอย่างเดียวคือการสั่งสมวิทยายุทธไว้เพื่อรอวันล้างแค้น วันเวลาแห่งการรอคอยของต้อยหมดไปโดยการสร้างชื่อสั่งสมบารมีในวงการไปเรื่อยกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ชื่อของต้อยก็โด่งดังตามหน้าหนังสือพิมพ์ในฐานะหนึ่งในกลุ่มมือปืนที่ลุมถล่มกำนันช้องคล้ายคลึงว่าที่สสและเจ้าพ่อเมืองเพชรจนดาวดิน และสุดท้ายวันแห่งการรอคอยของต้อยท่ายางก็เดินทางมาถึง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา เก้านาฬิกาเช้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ ในขณะที่หลายส่วนของประเทศกำลังอบอวลไปด้วยความรักหากแต่ไม่ใช่ที่เพชรบุรี พันตำรวจตรีบุญชุบพูลสวัสดิ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจและชาวบ้านถูกยิงเสียชีวิตบนถนนเพชรเกษมในเขตพื้นที่บ้านหนองช้างตายอำเภอบ้านลาด พันตำรวจตรีบุญชุบจึงรีบรายงานให้นายสุภโยคพานิชวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้ทราบจากนั้นจึงได้ร่วมกับพันตำรวจโทนิยมศรีวิโรจน์พันตำรวจโทสันเพชรธันมาธิกุลรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีร้อยตำรวจเอกเจิมค้ำจุนหัวหน้าหน่วยปราบปรามพิเศษและร้อยตำรวจโทพงศักดิ์ภูมิรินทร์นายร้อยเวรนำกำลังรุดไปยังที่เกิดเหตุ ในเวลาเดียวกันนั้นพลตำรวจตรีประวิตรวงษ์วิเศษรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้ให้เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนรุดไปยังที่เกิดเหตุเพื่อคอยช่วยเหลืออีกด้วย จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพพลสำรวยยิ้มรอดถูกกระสุนปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กระเด็นไปนอนเสียชีวิตห่างจากรถปิกอัพสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนพอผ่านบอใบไม้ศูนย์หกสองเก้าหก ส่วนในรถปิกอัพคันดังกล่าวยังมีศพของพลชัยวัฒน์ฤทธิ์เครือพลไพโรจน์นพคุณพลสมหมายลีมุกตานนท์และนายจำลองบัวงามนอนเสียชีวิตอยู่นอกจากนั้นยังพบศพของนายอำนวยกรุงศรีเมืองกับผู้ใหญ่ผลบัวงามผู้ใหญ่บ้านตาลกงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเสียชีวิตอยู่ข้างประตูรถด้านซ้ายด้วยรวมทั้งหมดเจ็ดศพสภาพศพถูกยิงพรุนทั้งลำตัวและศีรษะที่ถูกจ่อยิงเละจนสมองไหล สำหรับศพของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสี่ศพนั้นเป็นตำรวจพลร่มประจำอยู่ค่ายพระรามหกหรือค่ายมฤคทายวันอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ส่วนอีกสามศพนั้นล้วนเป็นชาวบ้านที่มีภูมิลำเนาอยู่บ้านตาลกงอำเภอท่ายางทั้งสิ้นนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังทราบว่ายังมีคนขับรถปิกอัพอีกคนที่ชื่อนายอัมพรบัวงามแต่ตอนนี้ตกใจสุดขีดจนเสียสติวิ่งเตลิดหนีเข้าป่าข้างทางหายไป สำหรับสาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพลล่มและชาวบ้านถูกกลุ่มมือปืนสังหารโหดในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่าก่อนเกิดเหตุนั้นนายอัมพรคนขับรถได้ขับรถไปรับเจ้าหน้าที่ตำรวจพลล่มออกมาจากค่ายก่อนจะเดินทางมุ่งหน้าไปรับผู้ใหญ่ผลและพวกที่เรือนจำจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งผู้ใหญ่ผลและพวกนั้นเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าพ่อแม่ของมือปืนใหญ่เมืองเพชรคนหนึ่งเมื่อราวๆแปดเดือนที่ผ่านมาแต่ระหว่างทางนี้ก็สู้คดีจนในที่สุดศาลยกฟ้องและมีกำหนดปล่อยตัว หลังจากที่รับผู้ใหญ่ผลและพวกแล้วทั้งหมดก็ขับรถมุ่งหน้าไปตามถนนเพชรเกษมมุ่งหน้ากลับบ้านตาลกงที่อำเภอท่ายางแต่ระหว่างทางนั้นได้มีกลุ่มมือปืนกลุ่มหนึ่งไม่ต่ำกว่าแปดคนขับรถปิกอัพสีน้ำเงินไล่ตามมาจนถึงที่เกิดเหตุกลุ่มมือปืนก็เปิดฉากด้วยการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถล่มกลางรถปิกอัพที่ไปรับผู้ต้องหามาจนพังยับเยินและฉลับลงข้างทางจากนั้นกลุ่มมือปืนจึงระดมยิงด้วยปืนอาก้าและ เอ็ม สิบหก นับจำนวนปลอกกระสุนได้ราวๆเจ็ดร้อยนัดจนพรุนไปทั้งรถและคน หลังจากระดมยิงใส่รถจนหนำใจแล้วกลุ่มมือปืนก็หยุดรถของพวกตนและจอดขวางถนนไว้โดยไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมที่ไหนก่อนจะเดินเข้าหากลุ่มผู้เสียชีวิตแล้วก็จ่อยิงคนที่อยู่ในรถทีละคนทีละคนยังโหดเหี้ยมเพื่อให้แน่ใจว่าตายหมดทุกคนในระหว่างที่กลุ่มมือปืนระดมยิงเข้าใส่รถนั้นนายอัมพรก็ตกใจสุดขีดตะโกนลั่นวิ่งหนีเตลิดเข้าป่าไปโดยที่ไม่มีรถยนต์คันไหนกล้าขับผ่านจนรถจอดติดยาวเป็นกิโล เมื่อตรวจสอบชันสูตรพลิกศพแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ให้เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตระเวนชายแดนนำศพเจ้าหน้าที่ตำรวจพลร่มและกลุ่มผู้เสียชีวิตไปส่งโรงพยาบาลก่อนจะออกติดตามตัวนายอัมพรที่เตลิดหนีไปกระทั่งในที่สุดก็ตามจนเจอหลังจากที่นายอัมพรรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์แต่อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องนำตัวนายอัมพรที่อยู่ในอาการปั้มปั้มเป๋อเป๋อมีอาการหวาดกลัวตลอดเวลาไปให้แพทย์โรงพยาบาลเพชรบุรีทำการรักษาจากนั้นจึงได้นำตัวไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยทั้งนี้เนื่องจากเกรงว่ากลุ่มมือปืนจะย้อนกลับมาฆ่าปิดปากนายอัมพรเนื่องจากเป็นพยานปากสำคัญที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ติดตามจับกลุ่มมือปืนกลุ่มนี้มาดำเนินคดีต่อไป ทันทีที่ข่าวการเสียชีวิตของผู้ใหญ่ผลบัวงามเจ้าพ่อตาลกงแพร่สะพัดออกไป ชาวเมืองเพชรบุรีต่างวิจารณ์กันว่าจะต้องมีเรื่องราวทำนองนี้เกิดขึ้นตามมาอีกเนื่องจากฝ่ายผู้เสียชีวิตนั้นเป็นคนในอารักขาของเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองเพชรซึ่งกำลังรุ่งโรจน์อยู่ในขณะนี้ในขณะที่กลุ่มมือปืนที่สังหารโหดนั้นก็เป็นคนของเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันอีกคนหนึ่ง ทั้งสองฝ่ายนั้นต่างเป็นไม้เบื่อไม้เมาต่อกันจากวิถีทางการเมืองซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อครั้งเลือกตั้งใหญ่ที่เพิ่งผ่านมาส่วนการฆ่ากันในครั้งนี้นั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของมือปืนโดยที่เจ้าพ่อทั้งสองก็รู้เห็นเป็นใจด้วย ส่วนสาเหตุที่ทำให้ชาวบ้านร้านตลาดต่างปักใจเชื่อว่าจะต้องมีการล้างแค้นกันเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนั้นก็เพราะชนวนเหตุของการสังหารนี้มีที่มาที่ไป อันเนื่องมาจากผู้ใหญ่ผลบัวงามพร้อมพวกที่เสียชีวิตในครั้งนี้นั้นเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะที่ผู้ใหญ่ผลบัวงามเป็นเจ้าพ่อตาลกง ผู้ใหญ่ผลตกเป็นผู้ต้องหาในข้อหาฆ่าแม่และน้องชายของมือปืนร่วมตำบลแต่ในขณะที่ศาลดำเนินการไต่สวนผู้ใหญ่ผลและพวกนั้นปรากฏว่าฝ่ายผู้ใหญ่ผลมีทนายแก้ต่างอย่างแข็งขันในขณะที่ฝ่ายโจทก์นั้นไม่มีพยานแม้แต่คนเดียวที่จะกล้าเข้าไปแสดงตัวในศาล และท้ายที่สุดก็ปรากฏว่าศาลต้องยกฟ้องเนื่องจากขาดพยานหลักฐานและนั่นเองคือจุดล้างแค้นที่เริ่มต้นขึ้นในขณะที่ผู้ต้องหาถูกปล่อยจากเรือนจำเดินทางกลับบ้าน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพฤติกรรมลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นจนเป็นปรากฏการณ์ธรรมดาของคนเพชรบุรีเมื่อมีการฆ่ากันเกิดขึ้นแม้ว่าคนในบ้านจะถูกฆ่าไปเกือบหมดคนที่เหลือถ้าเป็นชายจะไม่อาศัยมือกฎหมายเข้าช่วยแต่จะรอหาจังหวะตัดสินกันเองและจะเป็นการตัดสินด้วยชีวิตซึ่งกลายเป็นลูกโซ่ให้มีคดีฆ่าล้างแค้นอยู่ต่อไปไม่สุดสิ้นจากคนต่อคนมาเป็นหมู่บ้านต่อหมู่บ้านจนกลายมาเป็นชนวนให้เจ้าพ่อใหญ่ต้องเข้าร่วมพิพาทในที่สุดอีกครั้งและกรณีล่าสุดนี้ก็เป็นชนวนเลือดของมือปืนต่างหมู่บ้านซึ่งต่างดูเชิงเพื่อถล่มกันให้สิ้นซากอย่างที่เป็นอยู่และจุดเชื่อมของทั้งสองกลุ่มนี้ก็อยู่ในตำบลตาลกงตำบลเดียวกันนั่นเอง ยังมีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่ากลุ่มมือปืนซึ่งบุกฆ่าล้างแค้นแทนแม่และน้องชายในครั้งนี้นั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เปิดเกมสังหารโหดกำนันช้องคล้ายคลึงกำนันผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งต้องพบจุดจบในระหว่างที่กำลังหาเสียงสมัครสสแข่งขันกับเหล่าเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย และคำวิพากษ์วิจารณ์หรือความเชื่อของชาวเมืองเพชรบุรีก็เป็นจริงโดยไม่ต้องรอข้ามคืน ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันวาเลนไทน์นั่นเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอชะอำได้รับแจ้งเหตุว่าพลทหารสายันหรือดอนบัวงามน้องชายอีกคนหนึ่งของผู้ใหญ่ผลบัวงามเจ้าพ่อตาลกงซึ่งเพิ่งสิ้นชื่อพร้อมน้องชายอีกคนไปเมื่อเช้านี้ได้ถูกมือปืนใช้รถปิกอัพบุกเข้ามาซันโวด้วย เอ็ม สิบหก จนสิ้นชีวิตคาบ้านพักเลขที่เจ็ดหมู่สามตำบลบ่อแขมอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีตามไปเป็นศพที่แปด นายร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอชะอำร้อยตำรวจโทสนิทองอาจรุดไปตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุพบว่าผู้ตายปัจจุบันเป็นทหารสังกัดศูนย์การทหารราบปราณบุรีแต่ในขณะเดียวกันก็ถูกนับเนื่องเป็นหนึ่งในมือพระกาฬซึ่งฝ่ายตรงข้ามล้วนเกรงขาม ศพที่แปดของเหยื่อฆ่าล้างแค้นนี้ถูกกระสุนบริเวณร่างกายและศีรษะรวมทั้งสิ้นห้าแห่งพยานผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่ากลุ่มมือปืนมีลักษณะรูปพรรณแม้กระทั่งยานพาหนะคือรถปิกอัพสีน้ำเงินที่ใช้ก็เป็นคันเดียวกับที่ปฏิบัติการฆ่าโหดเมื่อตอนเช้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่ต้องเสียเวลาคาดการณ์เลยว่าจะเป็นกลุ่มมือสังหารชุดเดียวกันหรือไม่ ท้ายที่สุดต้อยท่ายางหรือสะอิ่งพวงรอดก็หลบหนีเงื้อมมือกฎหมายไม่พ้นถึงแม้จะหลบหนีมายึดอาชีพทำบ่อปลาอยู่ที่แถบบางนาตราดอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ตามแต่ก็ยังถูกชุดของพลตำรวจโทสุทัศน์สุขุมวาทผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งตามล่าตะครุบตัวจนได้ก่อนจะนำตัวส่งให้พันตำรวจเอกธรรมนิตปิตะนีลบุตรผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีรับตัวไปดำเนินคดี ต้อยโดนคดีหลากหลายคดีที่เขาได้ก่อกรรมขึ้นในหลายปีที่ผ่านมาสุดท้ายแล้วศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตรวมทั้งยังมีบางคดีถูกศาลทหารสั่งประหารชีวิตเนื่องเพราะว่าในช่วงนั้นเพชรบุรีอยู่ในช่วงประกาศกฎอัยการศึกจึงมีบางคดีที่ต้องขึ้นศาลทหาร ท้ายที่สุดแล้วเขาได้รับการปล่อยตัวพ้นโทษจากเรือนจำเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รวมเวลาที่ถูกจองจำทั้งสิ้น สิบสอง ปี สี่ เดือนกับ สิบสอง วัน หลังจากพ้นโทษแล้วต้อยหรือสะอิ่งพวงรอดในชีวิตใหม่ได้ประกอบสัมมาชีพเลี้ยงป่าอยู่ที่บ้านหนองส้มอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เมื่อเวลาล่วงไปได้ราวๆสองปีความซวยก็มาเยือนต้อยอีกครั้งในค่ำคืนวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขาย้อยถูกยิงได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายและเสียชีวิตหนึ่งนายและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอิสรภาพของต้อยก็สิ้นสุดลงอีกครั้งหนึ่งกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รวมเวลาถูกจองจำในครั้งนี้ สิบสาม ปีกับอีก สิบ เดือน ตอนนี้ผมวางมือหมดแล้วปืนไม่เคยจับยึดอาชีพสุจริตอุทิศตนเพื่อสังคมโดยทำหน้าที่เป็นไวยาวัจกรคอยจัดเก็บเงินค่าตลาดนัดให้แก่วัดหนองส้มแล้วก็เป็นจิตอาสาช่วยเหลืองานด้านการกุศลอีกมากมาย นั่นคือคำสัมภาษณ์ของอดีตมือปืนเมืองเพชรชื่อดังที่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเพชรภูมิในช่วงบั้นปลายของชีวิตอันเป็นบั้นปลายที่สงบเย็นแตกต่างจากตลอดชีวิตที่เร่าร้อนทุรนทุรายอยู่ตลอดเวลา กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel